สวัสดีครับ มาแล้วครับ Google ได้เปิดตัวโมเดล AI รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ Gemini 3 แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลย ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน สร้างสรรค์ หรือไม่จะคุยกับ AI ไปเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า คือเพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ลองดูคำพูดของคุณเดมิส แฮสซาบิส CEO ของ Google DeepMind เขาบอกว่านี่คือก้าวสำคัญบนเส้นทางสู่ AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ซึ่งมันคือเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนา AI เลยนะ นั่นก็แปลว่า Gemini 3 เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาให้เก่งแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่เขาออกแบบมาให้มันคิดวิเคราะห์และเรียนรู้ได้กว้างขึ้น ค่อยๆ ใกล้เคียงกับมนุษย์เรามากขึ้นนั่นเองครับ และนี่คือ 5 ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ว่ามันก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนยังไง ความสามารถใหม่ที่ทำให้มันไม่ได้เข้าใจแค่ตัวหนังสือ เรื่องของความจำที่ใหญ่แบบมโหฬาร แล้วใครล่ะที่จะได้ใช้ประโยชน์จากมันบ้าง และสุดท้ายคือแนวคิดที่น่าตื่นเต้นที่สุด อย่างการที่ AI จะกลายมาเป็น agent ครับ โอเค เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ไอ้ที่ว่าก้าวกระโดดครั้งใหม่ของ AI จาก Google เนี่ย มันแตกต่างและทรงพลังกว่าเดิมยังไงกันแน่ อ่ะ ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า Gemini 3 เนี่ย มันพัฒนาขึ้นใน 3 แกนหลักๆ เลย อย่างแรกเลยนะครับ คือเรื่องการให้เหตุผลที่ Google เคลมเลยนะว่าอยู่ในระดับ State of the Art คือสุดยอดของยุคนี้แล้ว ไม่ได้แค่ตอบคำถามธรรมดาธรรมดา แต่สามารถคิดวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ ได้ดีขึ้นเยอะ อย่างที่ 2 คือการรับข้อมูลครับ จากที่เคยเก่งแค่ตัวอักษร ตอนนี้มันสามารถเห็นและได้ยินผ่านสื่อแบบ Multimodal ได้ และสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือบทบาทของมันที่กำลังจะเปลี่ยนจากแค่เครื่องมือที่เราต้องคอยสั่งทีละอย่างอย่าง ไปสู่การเป็น agent ที่คิดและทำงานให้เราได้เองเลยครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกความสามารถแรกที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆกันก่อนเลย นั่นก็คือพลังของการเป็น AI แบบ Multimodal ที่ทำให้มันเข้าใจโลกได้กว้างขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ คำว่า multimodal เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์มันง่ายมากเลย มันก็คือความสามารถของ AI ที่จะเข้าใจโลกได้คล้ายๆ กับเรามากขึ้นนั่นแหละ คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอ่านตัวหนังสืออย่างเดียว แต่ยังสามารถดูรูปภาพวิดีโอ หรือแม้กระทั่งฟังไฟล์เสียง เพื่อเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประมวลผลร่วมกันได้
ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าตอนนี้เราสามารถโยนไฟล์วิดีโอการประชุมที่ยาวเป็นชั่วโมงเข้าไป แล้วสั่งให้ AI สรุปมาเลยว่าใครต้องทำอะไรบ้าง หรือจะถ่ายรูปไวท์บอร์ดที่เราเพิ่งระดมสมองกัน แล้วให้มันถอดออกมาเป็นแผนงานในเอกสารได้ทันที นี่แหละครับคือสิ่งที่ Gemini 3 ทำได้ มันเข้าใจได้หมดเลย ทั้งเอกสาร รูปภาพ วิดีโอ ไฟล์เสียง หรือแม้กระทั่งโค้ดโปรแกรมที่ซับซ้อน แล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ นะครับ มันมีตัวเลขมายืนยันด้วย จากผลการทดสอบมาตรฐานเนี่ย จะเห็นเลยว่า Gemini 3 ทำคะแนนได้สูงมากในการทำความเข้าใจข้อมูลที่มันปนๆกันมาทั้งภาพ ทั้งข้อความ ทั้งวิดีโอ ซึ่งการเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย คือสิ่งที่โมเดลรุ่นก่อนๆทำได้ยากมากเลยครับ
ไปต่อกันที่คุณสมบัติที่ 2 ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง นั่นก็คือขนาดของหน่วยความจำหรือที่เขาเรียกกันว่า context window ครับ
1 ล้านโทเค็นครับ ย้ำอีกทีว่า 1 ล้าน นี่คือตัวเลขความจุของหน่วยความจำที่ Gemini 3 สามารถประมวลผลได้ในครั้งเดียว ซึ่งถ้าเทียบกับโมเดลส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้โอ้โหมันใหญ่กว่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียว คำถามคือ 1 ล้านโทเค็นเนี่ยมันเยอะขนาดไหนกัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับว่าเราโยนหนังสือหนาปึกหนาประมาณ 1,500 หน้า ให้มันอ่านแล้ววิเคราะห์ทีเดียวจบ หรือให้มันดูวิดีโอความยาว 1 ชั่วโมงเต็มๆ หรือแม้แต่ตรวจโค้ดโปรแกรม 20,000 กว่าบรรทัดได้ทั้งหมดในคำสั่งเดียวเลย ความสามารถแบบนี้มันปลดล็อกอะไรใหม่ๆ เยอะมากทำให้มันเข้าใจโปรเจกต์ที่ซับซ้อนมากๆ ได้ โดยที่ไม่ลืมรายละเอียดสำคัญระหว่างทางครับ พอมีความสามารถที่ทรงพลังขนาดนี้ แล้วใครกันล่ะที่จะได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้บ้าง เรามาดูกันครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อใคร จะเห็นว่า Google เขาออกแบบเครื่องมือมาเพื่อผู้ใช้ 3 กลุ่มหลักๆ เลยครับ กลุ่มแรกคือนักพัฒนาที่สามารถใช้เครื่องมืออย่าง Anthropic มาสร้างแอปที่ให้ AI ทำงานซับซ้อนซ้อนแทนเราได้เลย กลุ่มที่ 2 คือองค์กรธุรกิจที่ใช้ Vertex AI มาวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อวางแผนกลยุทธ์ได้คมขึ้น และกลุ่มสุดท้ายก็คือเหล่าครีเอเตอร์เนี่ยแหละครับ ที่สามารถใช้ความสามารถด้าน Multimodal มาสร้างสรรค์ผลงานได้ง่ายและเร็วขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ อย่างเช่น โยนคลิปวิดีโอเข้าไป แล้วให้มันช่วยเขียนสคริปต์รายการตอนต่อไปได้เลยทันที และแล้วเราก็มาถึงแนวคิดสุดท้ายครับ ที่น่าจะตื่นเต้นและส่งผลกระทบในระยะยาวมากที่สุดนะ นั่นคือการที่ AI กำลังจะวิวัฒนาการไปสู่การเป็นเอเจนต์
หัวใจสำคัญของ Agentic AI หรือ AI ที่เป็น Agent เนี่ยก็คือการเปลี่ยนจากการที่เราต้องคอยป้อนคำสั่ง ไปเป็นการตั้งเป้าหมายให้มันแทนครับ พอเราให้เป้าหมายไปแล้ว AI จะสามารถวางแผน แล้วก็ทำงานหลาย ๆ ขั้นตอนต่อเนื่องกัน จนเสร็จได้ด้วยตัวมันเองเลย ไม่ต้องรอให้เรามาคอยบอกทีละสเต็ปทีละสเต็ปอีกต่อไปแล้ว
อันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ สมมุติว่าเป้าหมายของเราคือช่วยสร้างคอนเทนต์โปรโมทจากวิดีโอนี้หน่อย Gemini 3 ที่ทำงานแบบ agent ได้เนี่ย มันจะเริ่มจากวิเคราะห์วิดีโอเลยครับว่ามีฉากไหนเด็ด ๆ บ้าง แล้วก็เอาไปสร้างสตอรี่บอร์ด จากนั้นก็เขียน prompt เพื่อไปสร้างภาพประกอบสำหรับแต่ละฉาก และสุดท้ายยังสามารถตัดต่อแยกซีนให้เหมาะกับแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการที่เราตั้งเป้าหมายให้มันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ
แต่แน่นอนครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ยังต้องมีข้อจำกัดอยู่บ้าง สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ไว้ก็คือข้อมูลที่มันใช้ฝึกฝนเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์และมันก็ยังคงมีโอกาสที่จะให้ข้อมูลผิดพลาด หรือที่เรียกกันว่า hallucination ได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ ก็ยังจำเป็นที่เราต้องตรวจสอบข้อมูลเสมอครับ และฟีเจอร์บางอย่างก็อาจจะยังทยอยเปิดให้ใช้งานในแต่ละพื้นที่ไม่พร้อมกัน สุดท้ายนี้การมาถึงของ AI ที่มีความสามารถระดับนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับว่า เมื่อ AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่กำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมที่สามารถคิด วางแผนและลงมือทำได้เอง แล้วบทบาทและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนอาจจะต้องเริ่มหาคำตอบกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ